สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปานจะมาทำ จุลินทรีย์ ข้าวบูดนะคะ ใครมีข้าวบูดข้าวเหลืออย่าทิ้งนะคะเอามาทำจุลินทรีย์ได้ค่ะน้ำหมัก ก็มีข้าวบูด ประมาณครึ่งถ้วยนะคะนี่ค่ะ ข้าวบูดข้าวเหลืออย่าทิ้งนะคะ เรามาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ แล้วก็นมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวนี้เราก็จะใส่ครึ่งขวดนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ ใครมีน้ำตาลทรายขาวก็ใช้ได้นะคะแต่แม่ปานใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็น้ำ1 ลิตรนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ แม่ปานก็จะเอา ข้าว เทใส่นี้นะคะ แล้วน้ำเทใส่เลยค่ะ เทใส่แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ เกลี่ยเกลี่ย บีบบีบให้น้ำเขาออกนะคะให้น้ำข้าวเขาออก ทิ้งไว้5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกัน ชวนชมแม่ปานออกดอกมากเลยค่ะ เป็นพวงเลยเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม นกน้อยนำโชคก็สวยมากเลยค่ะเอาออกแดด สีเขาจะงามมากเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม งามมากเลยค่ะ นี่เหมือนกันค่ะ งามมากเลย เห็นไหมคะ เป็นพวงเลยค่ะ กุหลาบก็สีแดงงามมากเลย ค่ะพอครบ5 นาทีแล้ว แล้วเราก็มากรองใส่ นี่เลย ค่ะพอได้5 นาทีแล้ว แล้วเราก็มาใส่ นมเปรี้ยวนะคะ ใส่ไปเลย นมเปรี้ยวนี้ก็มีแลคโตบาซิลลัสนะคะ มี จุลินทรีย์ 9,000 ล้านตัวนะคะ ใส่เลย แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลย น้ำตาลทรายแดงก็ไปเป็นจุลินทรีย์นะ แล้วเราก็คนเลยค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วเราก็เอาไปรดกับ พืชผักของเราเลยนะคะ บำรุงรากค่ะบำรุงรากบำรุงใบนะคะ คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ แล้วนี่ที่แม่ปานทำไว้แล้วนะคะแม่ปานจะไปรดค่ะ ก็เป็นสีเดียวกันเลยนะคะแม่ปานใส่น้ำตาลทรายแดงเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเทใส่ขวดนี้เลยเก็บไว้หมักไว้7 วันนะคะถึงนำมาใช้ได้ แล้วเราก็เทใส่เลยค่ะ แล้วเราก็เขย่าก่อนนะคะ พอให้น้ำตาลเขาละลายหน่อย เห็นไหมคะ สีก็คล้ายๆกันเลย แต่สีนี้จะเข้มกว่านะคะออกนวลๆกว่า หมักไว้7 วันนะคะแล้วก็มา คลายฝาเขาออกนะคะอย่าหมุนฝาแน่นนะคะคลายฝาไว้ เขามีแก๊สอยู่ข้างในเดี๋ยวเขาจะระเบิดแม่ปานเคยแล้วนะคะระเบิดใส่นิ้วกลางแม่ปานต้มโอ้โหยังเจ็บยังปวดแสบเลยค่ะ น่ากลัวมากเลยค่ะให้ระวังนะคะ เรามาคอยคลายฝานะคะ นี่ค่ะได้แล้วเดี๋ยวเรา นำน้ำไปรดเลยค่ะผสมกับน้ำนะคะ ค่ะและเราน้ำในบัวรดน้ำนี้ก็10 ลิตรนะคะแม่ปานจะใส่ไป2 ช้อนโต๊ะนะคะ เขย่าก่อน เป็นรดกับพืชผักของเรานะคะบำรุงรากบำรุงใบนะคะ ใส่เลย2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็คนเลยค่ะ ไปรดเลยนะคะ ค่ะมะเขือแม่กับแม่ปานก็ออกลูกแล้วนะคะ ออกดอกออกลูกแล้วค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ติดลูกแล้วมีดอกด้วยค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาลดกันเลยนะคะ ลดเลยบำรุงรากนะคะให้เขา หาอาหารได้ง่ายนะคะ พอบำรุงรากแล้วดินก็ร่วนซุยรากเขาก็เดินอาหารได้ง่ายนะคะ ลดเลย ลำต้นเขาก็จะแข็งแรงใบเขียวใบใหญ่นะคะ ลดพริกเราด้วยนะคะ ลดเลย พริกก็งามงามเขียวงามมากเลยค่ะ ลดปูเล่ด้วย ค่ะคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ